ก็สวัสดีนะครับ ครั้งนี้ก็พบกับรายการ The Shadow TV เหมือนเดิมนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมนะครับ Dark Lord Underscore San นะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวการทำประตูอัตโนมัติเหมือน เซเว่น Eleven นะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่ามันทำยังไง มันก็ง่ายๆครับ ไม่ยากแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ของที่ต้องใช้ก็ Sticky Piston Redstone Torch Redstone Pressure Plate แบบไหนก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าอย่าใช้สองอันนี้ ใช้ได้แค่สองอันนี้นะครับ แล้วก็บล็อกที่ต้องการจะมาเป็นประตูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หาที่ทำนะครับ วาง piston sticky ในแบบนี้นะครับ จากนั้นเว้นไว้ประมาณ เว้นสี่นะครับ แล้วค่อยวางอีกอันนึง เสร็จแล้วจะเป็นสภาพแบบนี้ วางบล็อกที่เราต้องการที่จะให้มันประกบกันนะครับ เป็นอย่างนี้ และเสร็จปุ๊บ วางบล็อกอีกหนึ่งบล็อก ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ไว้ข้างๆ piston อันแรก วาง redstone ปึ๊บ ปึ๊บ ทั้งสองด้านนะครับ ทีนี้ก็ขุดรูครับ ขุดตรงนี้นะครับ เพื่อวาง redstone torch นะครับ ทำเหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ถามว่าทำไมต้องขุดอย่างนี้ คำตอบคือใช้สำหรับวาง redstone นะครับ ทีนี้ขุดเสร็จแล้ววาง redstone ดังภาพนะครับ เสร็จแล้วทำอย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ ขุดเลยครับ ขุด อุ้ย โอเค เสร็จแล้ว redstone นะครับ จัดไป เสร็จแล้ว ก็หาอะไรกบนะครับ พอกบเสร็จแล้ววาง pressure plate ครับ แล้วก็ทำอย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ กบเสร็จแล้วก็วางอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ประตูอัตโนมัติเหมือน เซเว่น อีเลเว่น นะครับ พอเหยียบ pressure plate ปุ๊บ มันจะเปิดให้อัตโนมัติ เดินผ่านมาปุ๊บ ปิดเองครับ สำหรับการที่จะทำอย่างนี้ในเซิร์ฟเวอร์ multiplayer นะครับ ต้องมี Protect นะครับ ไม่งั้นถ้าคุณโดนเกลียนไปก็จะน่าเสียดายพอสมควรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ The Shadow TV ก็ขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้นะครับ ครั้งหน้าจะมาดูกันว่าเราจะรีวิวอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ